ไปไหนต่อ
ละครับ จากต่างประเทศกลับมาที่บ้านเรากันดีกว่า
ค่ะ
จะพาไปรับประทานต่อครับ เมื่อกี้นมใช่ไหม
<laughs> ใช่ไปกินอะไรต่อ
มีนมก็ต้องมีโดนัท
โอ้ยจิ้มกันอร่อยเลย
แต่อันนี้เป็นโดนัทแบบโดนัทเปิดกระจกครับ เออทำไมต้องเป็นโดนัทเปิดกระจกไปดูกันเลยนะฮะ
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ซึ่งร้านนี้นะครับอยู่ที่โคราชครับผม โดนัทที่ว่านี้อยู่ที่ริมถนนสุรนารายณ์ในเมืองนครราชสีมาทำโดนัทสดจากเตา
โอ้น่ากิน
ซึ่งผู้ที่มีรายได้น้อยๆ อย่างพวกเราเนี่ยนะสามารถ
อะไร
<laughs> สามารถที่จะซื้อไปรับประทานกับครอบครัวได้
<laughs> เออ
ราคาถูกมากสี่ชิ้นนี่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เท่าไหร่ อุ้ยถูกจริง
เออ คุณกฤษดาแทนบุญช่วยนะครับ เจ้าของร้านได้บอกว่าอยากให้ตัดความรู้สึกคำว่าของข้างทางทิ้งไป เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นโดนัทข้างทาง
ค่ะ
แต่ก็ใช้วัตถุดิบคุณภาพทั้งหมดทำให้ในแต่ละวันจะมีลูกค้าจำนวนมากที่ขับรถผ่านไปมา แวะเปิดกระจกรถซื้อโดนัทไปรับประทานนี่
อ่ากินโดนัทเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่ร้านนี้เพราะอยู่โคราชเหมือน